อ้าวสวัสดียามเช้าอีกหนึ่งคลิปพี่น้องบรรยากาศหน้าแล้งลมว่อยๆครับผม กะเฮ็ดคลิปสั้นๆเฮียนๆอีกหนึ่งคลิปนะครับมาจัดส่งหนางานคูณที่ของเฮานะครับ กะว่าสิเฮ็ดมื้อเดียวนะครับเมื่อวานนี้เพราะว่ารถไอ้หนุ่มเวแดงเพิ่นก็มีปัญหาเล็กน้อยนะครับก็เลยบ่แล้วครับ มีปัญหาช่วงค่ำครับผมก็ได้ดันขึ้นผู้เดียวก็ ย้อนๆกันไปครับมื้อยามมื้อเช้าเพิ่นมาก่อนผมมาฮอดหน้างานก็10 โมงครับเมื่อวานนี้ มามื้อนี้ก็มาเก็บอยู่ที่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงน้อยๆนะครับพี่น้อง ก็เป็นหน้างานให้ใหญ่ๆครับคูณที่ขึ้นมา ลากดินมาแต่ไกลๆพุ่นละครับผม เป็นไอ้หนุ่มไอ้แดงนะครับเก็บงานให้หน้าเครื่องให้ส่วนผมเก็บเครื่องทั้งบุญนะครับผมเก็บคนละเครื่อง แต่ตัวเทิงนี่ผมเก็บเองครับ นี่พี่น้อง ก็สิประมาณนี้ครับผมพื้นที่สร้างบ้านนะครับปลูกผักปลูกหญ้า ก็มีตอสะแบงอยู่ 3-4 ตอนะครับตามคลิปแรกๆนะครับผมจบไปที่ คันเบาเปรียบเทียบกับสีสูสีหนึ่งมือเต็มๆนะครับเพราะว่ามือแรกก็มาสวยแล้วก็มีรถมีปัญหาแน่นะครับ มือที่สองก็มาเก็บชั่วโมงหนึ่งครับผม มาสิเอามันแล้วมือเดียวครับที่แรก ก็มือไปดังครับ มีการขาดเคลื่อนเล็กน้อยนะครับก็ถือว่าไปวัดไปว่าได้นะครับ นี่ครับคือหนางานคุณทีของเรา ระดับฝีมือ เวียดแดงนะครับเก็บงานให้หน้า เกี้ยวเกี้ยวครับพี่น้องดินทรายผุๆนะครับทรายสัก ทรายเปียกคือเอาไปถมรางครับผมขุ่นก็ขุ่นเป็นขุ่นลาดนะครับถือใจพันลายครับผมแน่นดีครับผมแบบนี้ นี่ก็เป็นตอนะครับเพิ่นสั่งให้เอาลงสาไปให้นะครับผม พอได้ให้ปลาอยู่ปลาสนนะครับตอสะแบงใหญ่ครับโอ้ ใหญ่หลายพี่น้องใครแต่มาเป็นดินทรายมันออกง่ายนะครับผมถ้าเป็นดินแข็งนี่คือสิบ่ได้กินหรอกครับ ต่อจบไปที่4ต่อ5ต่อบ่ครับต่อสะแบงทางนั้นครับสะแบงล้วนๆถ้าเป็นต่ออื่นนี่สิออกง่ายกว่านี้ครับสะแบงนี่ส่วนมากสิออกยากโดยตลอดเลยนะครับผม เอ้า เฮ็ดคลิปมันสั่นส่งงานให้มึงซื้อหรอกพี่น้องเลย จะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับผมเพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ก็สิพากันไปแยกย้ายซะวันครับบ้านนี้แล้วงานนี้ก็ มีงานเล็กๆน้อยๆนะครับทั้งบ้านก็หมองละ 2-3 พันนะครับแล้วก็ไปหมางปลาหมางตอให้เพิ่น 4,000 นะครับจังสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องชมนะครับตอทีๆครับผม มันก็บ่หลายครับเนื้อที่ประมาณงานกลัวๆงานสองงานนี่นะครับผมเหมาไว้ 4,000 ตรงนี้เขาก็จบสิ้นไปที่เรียบร้อยครับ หางานพื้นที่ของเขาก็เฮ็ดเป็นพัก เพื่อว่าบ่เห็นพังลงให้เพิ่นนะครับผม รถก็ มองรถจอดก็เป็นคลองน้ำครับเดี๋ยวสิพายางไปเมืองพี่น้องเพิ่นจงคลองน้ำ น้ำไม่ไหลนะครับผม เฮ็ดเป็นทางเข้ามา ครับเป็นเฮ็ดเป็นโคกหนองนาโมเดลครับผม ตัวนี้ก็เป็นทางเข้ามาพี่น้อง ส่วนตัวนี้เป็นพักน้ำครับ เป็นบ่ได้คูนเต็มนะครับผม เป็นพักน้ำไหลออกไปหาให้นาครับมันก็คือเนื้อที่การคูนของเรา เอาจบกันที่ 13,500 บาทนะครับผมเอากันที่ 15,000 มีการต่อรองกัน ตามธรรมเนียมนะครับของการเบิกให้เบิกหน้าเหตุการณ์เหตุงาน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการต่อรองนะครับผม เพิ่นอยู่ใดเฮาอยู่ใดตกลงเฮ็ดกันได้ครับ ไปทุกที่ที่มีงานครับผม ก็รับงานทั่วจังหวัดอุบลนี่นะครับบ่ไปไกลดอกพี่น้องเอ้ยไกลหลายก็ยากการเดินทางนะครับผม ตามเห็นครับผมก็ มีแต่เล็กน้อยฮัดเฮ็ดดอกครับพี่น้องงามบ่งามก็ ติชมได้นะครับผม เฮ็ดได้ซ้ำนี่นะครับผม ตามที่เคยเฮ็ดมา เห็นรับอาจารย์มันพาเฮ็ดมาก็พาเฮ็ดแนวนี้นะครับ จะได้ก็ติชมได้นะครับพี่น้อง อ่ะไปพอๆกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเมื่อก่อนดอกพี่น้อง ไปหาหลมกองดินเจ้าของปลูกหญ้าครับมื้อนี้ มันเขิกงานนะบ่ทันได้ไปงานต่อนะครับก็สิไปเก็บงานเก่า เล็กๆน้อยๆแล้วก็ไป เก็บเงินนะครับเก็บเงินม่วนเมาสมสากับอาจารย์ตอมไว้ยังบ่ได้ไปเก็บพ่อหมองอยู่ครับ อ๋อลงสตอรี่บ่นี่เอ้าไปพอๆกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้อง